สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรักเลข ชาแนล อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ จะมาบอกสูตรหวยล็อกมาบอกชุดหวยล็อกนะคะ สูตรไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้ได้มาจาก เว็บคนอื่นนะคะ เว็บของคุณ พฤหัสนะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสูตรนะคะ แล้วก็เจ้าของเว็บนะคะ ขออนุญาตเอามาลงให้สมาชิกเพื่อนๆ ได้รับรู้กันนะคะ ก็ ที่แอดลงบุ๊กมาก็ก่อนหน้านี้หนึ่งงวดเนาะ ก็จะ ตามนี้นะคะ สูตร หวยล็อกนะคะ ก็เข้ามาเนี่ยค่ะ ชุดหนึ่งก็จะมี12 13 14บ้างนะคะบางงวด12ตัว13ตัว14ตัวบางงวด วันที่16พฤษภา เลขออก06ล่างนะคะออกตัวตรง วันที่1มิถุนา ออก69ออกบนตัวกลับนะคะข้างบนออก196นะ16มิถุนาออก92ข้างล่างนะคะ ตัวกลับนะคะ1กันยาออก บนนะคะ17นะคะ ออกตัว417อันนี้ออกตัวกลับนะคะ นี่ออกตัวกลับ16กันยายนออก05บนตัวตรงนะคะ แล้วก็1สิงหา ออก14ล่างนะคะ งวดที่ผ่านมา38ออกบนนะคะตัวกลับ ซึ่งที่ออกคือเลข583นะคะ นี่งวด1สิงหานะคะนี่14อันนี้16นะคะ16เดือน8สิงหา งวดที่ผ่านมาให้ทั้งหมด3 6 9 12 13ชุดนะคะ ก็มีชุด38ก็มีสมาชิกในนี้นะคะพอบอกว่าหวยล็อกให้ติด38ให้ติดชอบ3ติด3ไปด้วยก็ขอบคุณนะคะ มีอะไรดีๆก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะมาบอกกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้เขา รับทราบนะคะ ขอบคุณนะคะก็เลยติด3ไว้ค่ะ จริงๆชอบ82 28เลขมันดังมาก8338แล้วก็สูตรแอดก็ 3มันไม่ 8มันไม่มาหลัก เอาอีกแล้วอ่ะ 3ไม่มาหลักหน่วยหรือไงเนี่ยค่ะจำไม่ได้ละ ก็แต่ก็ยังดีติดชุดนี้ไว้นะคะ ก็พอคืนทุน พอเล่นไปเยอะมาก หลายชุดเหลือเกิน <laughs> ก็สำหรับงวดนี้ หวยล็อกก็มาแล้วค่ะ ถูกเข้ามาแล้วนะคะ15งวดงวดนี้เป็นงวดที่16นะคะที่ถูกนี้ต่อไปงวดนี้เข้ามาแล้ว16งวดต่อไปงวดต่อไปนี้จะต้องเป็นงวดที่17นะคะ ก็ ที่ให้มาก็มี เดี๋ยวนะคะ3 6 9 10 3 6 9 10 11บางงวดก็มี12บางงวดก็13นะคะ งวดนี้มี12ชุดนะคะ เลขที่ได้มาก็มีเลข10 12 16 17 27 28 36 37 80 87 18 19นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปตัดเล่นบนล่างกลับด้วยนะคะตัวไหนที่ไม่น่ามาก็ตัดทิ้งไป นะคะเล่นชุดเต็มไปเลยแต่นี่แอดก็ ตัดชุดที่มันดับบนล่างจริงๆอ่ะ12กับ28ตัวเด่นก็จะขีดไว้นี่นะคะตัวเด่นที่แอดชอบก็มี16 36อาจจะเป็นตัวอื่นนะคะอันนี้แค่เป็นแนวทาง แล้วก็เลข27ดังมากนะคะงวดนี้ ก็เลยไม่กล้าตัดจริงๆแอดดับทั้ง2ทั้ง7นะคะบนล่าง17 27 37อะไรอย่างเงี้ย แอดไม่มาด้วยกันนะคะ เพราะว่า7ดับหลักแข็ง ถ้าพลาดมา1ตัวก็ไม่น่ามากับ7 2กับ3เพราะเป็นสูตรแข็งนะคะสูตรสายแข็ง7 0เดี๋ยวนะคะ สายแข็งดับล่างสายแข็งของแอดก็คือ บนก็ดับ7นะคะดับ7ดับ7 1 3เนี่ยมันจะไม่มาด้วยกันข้างล่างดับ7 0 2 3แต่สายแข็งนะ ล่าง7 0 2 3ก็คือ7 2 7 3 3 7เนี่ยไม่สวยแต่ว่าแอดไม่กล้าตัดนะคะเพราะว่า จะซื้อไม่ได้กันแล้วมั้งคะเจ้ามือเขาล็อกกันไปถึงไหนแล้วไม่รู้ว่า27ดังมาก เพราะมันเป็นหวยชุดที่ให้ไป6ตัวค่ะ ชุดที่ว่าบวก1ลบ1อะค่ะ เห็นไหมคะ เพราะงวดเขาเข้ามาหลายงวดแล้วอะ วันนี้เขาก็เลยกลัวชุดนี้ แล้วก็มีชน อันนี้ของชุดป้านีป้านีก็ เลขดีนะคะ ของป้านี ของป้านีก็ ถูกมาหลายงวดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าผิดก็เข้าต่อนะคะ ของป้านี ก่อนหน้านี้ก็ถูกมาตลอดนะคะ ของป้านีใช้ได้เลยนะคะ สูตรป้านี อันนี้เนี่ยค่ะ ที่เขาล็อกเลข72กันก็เพราะชุดนี้นะคะ งวดก่อนหน้านั้นนะคะ ไม่เพื่อนๆได้ดูกันยัง ถ้าไม่ดูก็ไปเปิดดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ สูตรบนล่าง6ตัวนะคะ ใช้สูตรบวก1ลบ1อะค่ะ ก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 6งวด งวดต่อไปก็เป็นงวดที่7นะคะ ก็มีนี่เห็นไหมคะ งวดที่ผ่านมาให้ถูก ลืมวง583แป๊บนึง พัดลมนะคะ ใช้พัดลมนะคะ ไม่ได้เปิด583นะคะงวดที่แล้วที่ออก583 583ตอนนี้เขาก็เลยกลัวชุดนี้กันค่ะเจ้ามืออั้นไปแล้วนะคะ72เห็นไหมคะ ซึ่งมันตรงกันเนี่ย94คือใน6ตัวเนี้ย ไม่ออกบนก็ล่างบางทีมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อย่างชุดนี้เนี่ย ที่ออก40553นี่มาบนล่างเลยนะคะ40553 5อ๋อ405ว่ามา4ด้วยนะคะ40553แล้วงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า5583ตอนนี้เลขก็เลยอั้นไปแล้วค่ะ472 972อะไรพวกนี้72 27แต่ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ มันก็เข้ามาประมาณนี้เพราะเป็นสูตรระยะสั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยคิดไปคิดย้อนไปก็ผิดนะคะ สูตรนี้ก็มีมานานแล้วแหละ เคยคิดกันสมัยนานนะ บวก1ลบ1อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามนี้นะคะ ก็ หวยล็อกก็มีเท่านี้ นะคะเดี๋ยวย้ำให้ทีนึงเพื่อนๆโทษทีเปิดหาไม่เจอสูตรเยอะเหลือเกิน แต่ก็ทิ้งเยอะนะคะไหนไม่เข้าก็ทิ้ง นี่นะคะ10 12 16 17 27 28 36 37 80 87 18 19นะคะ แอดดับไปเลยบนล่างคือ2 1 2 2 8เด่น16 36นะคะอาจจะเด่นตัวอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้แนวทางแอดนะคะแล้วก็ เลขที่แอดว่าไม่สวยสำหรับแอดก็คือ27 37 17อะไรอย่างเงี้ยไม่น่ามาด้วยกัน7แอดดับบนล่างนะคะให้เป็นแนวทางแค่นี้นะคะ ก็ หวยล็อกชุดนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ